สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมนะฮะนิด Dump Truck Thailand นะครับวันนี้ ผมอยู่ที่อู่นิธิวัฒน์ยนต์นะฮะ สาขาบุรีรัมย์ แนวข้อเกษตรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูมุมกว้างพี่น้อง แยงตาหน่อยพี่น้องช่วงบ่ายๆฮะ วันนี้ป๋าแล้วเจ้าของอู่ไม่อยู่ครับแต่โทรคุยได้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้เป็นสไตล์ข้อเกษตรนะฮะพี่น้อง ข้อเกษตรแบบดำได้ สามคานนะฮะแปดล้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดนะฮะ กระบะดำสเปคใหญ่แน่นอนนะฮะตัวนี้อลูมิเนียม แบบดำได้ อ่ะเดี๋ยวเริ่มคันแรกเลยพี่น้องนะ กระบะเกษตรยาวแบบนี้เลยนะฮะ เป็นแปดล้ออ๋อไม่ใช่ สามคานแปดล้อยางแปดเส้นนะฮะ อ่าหกล้อยางแปดเส้นอ่ะแบบนี้ดีกว่าเนาะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เกษตรสวยแบบนี้เลยนะครับ แต่งสไตล์นี้เลยพร้อมเล่มทะเบียนราคานี้อยู่ หนึ่งล้านบวกลบพี่น้อง หนึ่งล้านนิดๆเกษตรแบบดำได้นะฮะ จ้ะ สีสวยมากพี่น้อง นี่ฮะ อุปกรณ์ตกแต่งเป็นพวกลงพวกโล่เป็นเครื่องไม้ต่างๆฮะ กระบะมีเนียมนะฮะทั้งหมดเลย ท่านใดที่ชอบสไตล์นี้นะฮะ บางคนเลดนะฮะ ดำเกณฑ์ใหญ่แน่นอนนะฮะ เครื่องปั๊มสาย เจ โอ เจ็ด ซี ห้าสูบนะฮะ คันนี้ ตัวนี้กันชน แต่งแบบหน้าโดมิเนเตอร์ฮะกันชนเอ่อยังไม่ได้ใส่คันนี้แต่ก็ยังดูหล่อดูสวยอยู่นะ แต่งสไตล์นี้เลยนะพาดูรอบคันก่อนนะฮะ นี่ตัวนี้แต่งเรียบร้อยแล้วฮะตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับพี่น้องนะ สนใจเข้ามาเลือกชมมันได้นะฮะ หม้อลมเสริมนะ อันนี้ไม่พอมีเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ ถ่ายนี้เลยนะฮะ ข้างหลังก็สวยๆ คันนี้เราก็ดูคร่าวๆเอานะฮะ พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะฮะ ปลายชาอยู่ในบุรีรัมย์ฮะเลยโรบินสันมานิดนึง จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ขวามือ รอรอแบบนี้เลยนะ มีที่เก็บผ้าใบนะมีหมวก หรือว่าสปอยเลอร์นะฮะเกือบทุกคันเลยเกษตรนะฮะ นี่ผ่านไป ปั๊มสาย เจ็ด ซี ห้าสูบพี่น้อง ล้านนิดๆอันนี้แบบดำได้ แล้วก็จะมีหลายคันเลยแบบนี้ก็มี คันนี้ เจ็ด อี นะฮะสูบเดียว โอ้ใช่ ความเร็วห้าสูบนะฮะ สีม่วง อู่ป๋าชานี่ทำสีก็สวยเหมือนกันนะฮะสีสวย รูปร่างทรวดทรงองค์เอวนะ จะรีวิวทีละคันนะพี่น้องตอนนี้เป็นเครื่องคอมเร็ว เจ็ด อี ห้า สูบนะฮะ สองร้อยสิบแรงนะ ดำดินนะฮะแรงสามไม้สีม่วง สีม่วงสวยนะพี่น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทร อูนิติวัฒน์ยนต์นะศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า สอง สอง ตัวนี้เริ่มต้นเจ็ดสิบกว่าพี่น้องสนใจสกิดมาเลยนะช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วนะ จะเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วฮะ มาดูมาเลือกมาชมกันได้นะที่ อู่นิธิวัฒน์นะฮะ นี่ แรงสามไม้ สวยสวย ตัวนี้เป็นขอบสิบหกนะครับ ถังน้ำมันร้อยลิตร กระบะดำก็จะเป็นขาตะกแตนหมดแล้วทุกวันนี้นะฮะ เก็บสีแบบรายละเอียดแบบถือว่าสวยมากนะฮะ อู่ป๋าป๋าชานะครับ ยางผ้าใบนะฮะขอบสิบหก ยางฝาข้างเนี่ยเอาแบบเป็นกระบะลายสามมิตรก็ได้ฮะหรือว่า จะเป็นรอนสามมิตรหรือว่าจะเป็นกระดูกขั้นกลางแบบนี้ฮะ สามารถสั่งได้เลยมาพูดมาคุยกันที่อู่เลยนะครับ อ่ะคันนี้ผ่านไปนะครับ มาดูคันคอกนี้บ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นคอกเหล็กนะฮะ จะเอาไปขนผัก ขนอะไรก็ตามอเนกประสงค์เลยตัวนี้เป็นพื้นเหล็กนะฮะ แต่พื้นปูเนี่ยเป็นสเตนเลสพี่น้อง สเตนเลสหนาๆเลยนะฮะ แต่พวกฝาข้างฝาท้ายฝาข้างเนี่ยจะเป็นเหล็กนะฮะ ถ้าเป็นคันเขียวนั้นจะเป็นมิเนียมนะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ่อ โอ้ยลืม เครื่องอะไรลืม นะเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะ คันสีเขียวกันชนจะเป็นแบบนี้นะนะเพื่อนๆนะ ท่านผู้ชม สีเขียวกันชนจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ใส่น้องนะ จะเป็นแปลงหน้าโดมิเนเตอร์แบบนี้เลย ตัวนี้ เอ่อ กระบะดำไม่ได้นะฮะ กระบะดำไม่ได้ เปิดฝาโค้งฝาข้างอย่างเดียวนะฮะ เป็นหัวแคปนะฮะ รายละเอียดก็จะมีที่เก็บผ้าใบนะสปอยเลอร์นะครับ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะครับ นี่รอๆแบบนี้เลย เห็นไหมดูใกล้ๆดีกว่า นี่ทุกคน กระบะเหล็กนะครับเปิดข้าง ตัวนี้ไม่ดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งรถเอ่อแนวแนวเกษตรนะข้อเกษตรนะตัวนี้เป็นกระบะเหล็กนะแต่พื้นก็จะเป็นสเตนเลส พื้นเป็นสเตนเลสอย่างหนาเลยนะ แล้วก็รอบคันนี่เลย คันนี้ราคาคร่าวๆอันนี้ dump ไม่ได้นะฮะเก้าสิบกว่าพี่น้อง สนใจมาดูตัวจริงได้ที่บุรีรัมย์เลย อูนิธิวัฒน์ยนต์นะฮะ นี่ ผมจะพาดูรอบคันสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ฝาครอบก็ สวยแล้วนะฮะ นี่ฮะตกแต่งสไตล์แบบนี้นะพี่น้องนะอยากเพิ่มเติมตรงไหนก็ สั่งเอานะ นี่ ตัวนี้เก้าสิบกว่านะฮะ โทรมาพูดคุยสอบถามได้นะฮะเบอร์โทรผมก็บอกไปแล้วนะป้ายบางใหญ่เลยนะครับ นะเดี๋ยวพาดูข้างในคร่าวๆนะพี่น้อง ตัวนี้ก็ รอเก็บรายละเอียดนะเล็กๆน้อยๆนะฮะ ถ้ามีท่านใดสนใจมาดูก็แล้วก็เก็บทำความสะอาดเช็คระบบฟงระบบไฟนะฮะก่อนทำการส่งมอบนะครับ นี่เลย ภายในนี่โอ้โห นึกว่ามือหนึ่งออกห้างพี่น้องนะนี่เป็นเก่านอกนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ ตู้กรึบเลย ช่วงนี้กำลังมาฮะแนวสไตล์แบบนี้ยิ่งเป็นแบบแปดล้อแบบนี้ด้วยพี่น้องแปดยางแปดยางแปดเส้นนี่ หกล้อนะฮะแล้วก็ สามคันยางแปดเส้นนะฮะ เอ่อน้ำหนักบรรทุกก็น่าจะเยอะกว่านะฮะ ช่วงยาว ช่วงนี้กำลังมานะกำลังมาพี่น้อง ยิ่งจะเป็นแปดน็อตด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหกน็อตนะสามคันนะฮะ สวยสวยนะ แต่งหน้าก็จะเป็นสไตล์นี้นะฮะ โดมิเนเตอร์นะฮะ มาดูมาเลือกมาชมได้พี่น้องนะ นี่รถสวยๆของปายชาบุรีรัมย์นะฮะ มองไปเห็นป้ายโรบินสันพี่น้องนะ โน่นโน่นโรบินสันตรงโน้นนะฮะ อันนี้ก็ เจ็ด อี คอมเร็วห้าสูบพี่น้องสองร้อยกว่าแรง ไม่เกินแปดสิบอันนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆพี่น้องนะ สนใจก็มาดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์เกษตรนะฮะรถเกษตรคอกยาว สามคันนะ อันนี้จะเป็นสองคันอันนี้หกล้อนะฮะเกษตรแบบหกล้อ แต่เนี้ยสวย สวยมากนะคันนี้ฮะ สีเขียว กระบะมีเนียมนะฮะ สวยจริงๆนะฮะ ล้านนิดๆนะฮะพร้อมเล่มทะเบียน พี่น้องสนใจก็เข้ามาดูนะ เข้ามาเลือกเข้ามาปรึกษาได้นะฮะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะฮะ หรือท่านใดสะดวกอยู่แถวสุรินทร์ก็ไปดูโซนสุรินทร์พี่น้องถ้าอยากมาบุรีรัมย์ก็มาโซนนี้เลยนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ข้อเกษตรรถลงรถดำก็มาที่นี่ได้นะฮะ ไปวันนี้ก็ดูคร่าวๆพี่น้องนะ แต่สวยจริงๆ เดี๋ยวยังไงก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ คลิปนี้ผม ขอสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง